สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ
ค่ะ
มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์
ค่ะ แล้วก็
มากับสาวสีเมืองเลยเนาะ
สาวศรีเมืองเลยค่ะ
จะมาเว้าข่าวถึงหมอลำใจเกินร้อยแน่มื้อนี้
เออ
เห็นคณะหมอลำใจเกินร้อยทางแฟนทางเพจนะเขาแชร์เนี่ยซื้อตั๋วออนไลน์หมอลำใจเกินร้อยนี่
ค่ะ
ว่า
ขออภัยค่ะที่ว่าวันนี้ไม่สามารถไลฟ์สดกลุ่มปิด
ครับ
อี พี ยี่สิบเจ็ด ได้
อืม
จึงขอเลื่อนโชว์พิเศษไปเป็นวันที่ ห้า มิถุนายนนะคะ แทน แฮชแท็กกับขออภัยทุกท่านด้วย แฟนคลับก็ต่างไปให้กำลังใจล้นหลามค่ะพี่น้อง
อืม แม่นครับ
บ่ว่าสิเป็นบอกว่ารอได้แล้วก็
อืมรับทราบ
ค่ะ แล้วก็รับทราบ
อืมไม่เป็นไรรอได้ค่ะ
คือว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีการโพสต์นะคะ ขาย เอ่อ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ของหมอลำใจเกินร้อย
อืม
อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลนี้นะคะเป็นมื้อนี้นี่แหละค่ะพี่น้องวันที่
ครับผม
ยี่สิบหก นะคะ ที่วันนี้นะคะจะได้ทำการแสดงแล้วก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยแต่ว่าเฮาก็บ่รู้สาเหตุเนาะว่าเพราะอิหยัง
ครับ อืมอาจจะเกิดปัญหาบางอย่างหรือเปล่าที่ไม่สามารถทำการไลฟ์สดได้ก็เลยขอเลื่อนออกไปเป็นวันที่ห้า
ว่า ค่ะ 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 เลื่อนไปเป็นวันที่
อ้าว
ห้า แทน แล้วก็จะจัดโชว์จัดเต็มอย่างแน่นอนแต่ว่าแฟนคลับ
ครับผม
เอ บี ก็ดีเนาะ เพิ่นแบบว่าเข้าใจทุกอย่างแล้วก็รอได้ เพราะว่าเพิ่นเคยรอตั้งแต่เป็นคู่จิ้นมาแล้ว
แม่น
เพิ่นก็ยังสมหวัง
อีหลีครับผม
อันนี้โชว์ก็ต้องสมหวังคือคู่รักคู่จิ้นนั่นแหละค่ะพี่น้อง
อืม แฟนคลับ เอ บี บ้านฮัก เอ บี เป็นบ้านฮักที่น่ารักครับผมเพิ่นพร้อมที่จะเข้าใจและพร้อมที่จะสนับสนุนศิลปินของเพิ่นจั่งซี้แบบนี้แหมครับ
ค่ะ ใช่ แล้วอีกอย่างบอสบอยเป็นคนที่มีเหตุผลนะ
อืม
เป็นคนที่มีเหตุผลอิหยังที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็เก็บรายละเอียดเบิดพี่น้อง
ครับ
แล้วที่นี่มา มาอยู่กับซ้อแอนปั๊บ ยิ่งหนุนยิ่งเสริมบารมีกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ นๆๆ
จากที่ว่าแต่ก่อนคณะใจเกินร้อย บอสบอยศิริชัยนี่เพิ่นก็มีความดังอยู่พอตัว
ครับ อืม
แฟนคลับหลายอยู่พอตัว พอมาเกิดเป็นกระแสคู่จิ้นกับน้องแอนปั๊บ
ครับ
มันยิ่งเฮ็ดให้งานเขายิ่งปัง
ครับผม
บ่ว่าสิหยิบจับหยังก็เป็นเงินเป็นทองเบิดพี่น้อง
แม่นครับเขาเอิ้นว่าสิว่าได้คู่ชีวิตดีได้คู่ดีคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมว่าซั้นเถาะอย่างตั้งแต่ซ้อแอนอรดีมาเป็นซ้อเต็มตัวของใจเกินร้อยนะ
เออ อืม แม่น ค่ะค่ะ
น่ารักกับลูกน้องมากๆล่าสุดก็เห็นหมอลำสตอรี่เพิ่นเอามาลงนะครับทางเพจหมอลำสตอรี่เนาะก็มาลงว่านี่ซ้อใจเกินร้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
number one
ค่ะ
อืมแจกเงินครับคนละหนึ่งร้อยบาทแม่นบ่
ใช่
อาเอาเบิ่งใจเกินร้อยนี่มีจักคนคิดว่าสามร้อย
พี่น้อง ประมาณเนาะสามร้อยเนาะ
อา
ก็เป็นเงินจักสามหมื่นพี่น้องบาดเงินก้อนใหญ่เดะค่ะที่แจกลูกน้อง
ประมาณนั้นล่ะครับผม อืม
แต่ว่าบอสบอยกับซ้อแอนนี่ก็คือแจกประจำอยู่แล้ว
แม่น
แจกประจำนะคู่เนี้ยคือแบบเราเห็น
ก็เห็นหลายๆครั้งเลยที่บอยศิริชัยหลังจากที่ได้ติปหน้าเวทีมาเนาะพี่น้องเนาะก็จะมาแจกจ่ายให้ลูกน้องนำแหม
ค่ะ ให้ลูกน้องนำ เพราะว่าลูกน้องบางคนก็บ่ได้ เท่าที่เราไปเบิ่งหมอลำมาบางคนก็คือทำเต็มที่ของคุณแล้วล่ะ
แม่น
แต่เพียงแต่ว่าบ่ได้เนาะ
ครับ
อย่างแดนเซอร์ อย่างหยัง อย่างอย่างนักดนตรีอย่างเงี้ยเขาอยู่ข้างบนเนาะเออ
อืม ครับผมอยู่ข้างหลังอยู่ข้างบน
อยู่ข้างหลัง เพิ่นก็บ่ได้
อืม ครับ
อันนี้ซ้อแอนนี่เลาแจกตั้งแต่เลาบ่ได้แต่งงานเนาะ
แม่นแจกดู๋
จนกระเออจน
แอนอรดี
จนกระทั่งแต่งงานเลายังแจกอยู่พี่น้อง
อืมก่อนแต่งงานก็แจกประจำแจกเสื้อก็มีเอาเสื้อมาแจกลูกน้องก็มีตอนสงกรานต์น่ะเห็นเบิ่งในไลฟ์อยู่
ก็ยังแจกอยู่ ค่ะ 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 ทั้งชุดทั้งหยังซี้ก็ส่งต่อให้ลูกน้องใจเกินร้อยเบิดพี่น้อง
อืม แม่น
ก็สมที่เราบอกว่าเราเราเอ่อตั้งแต่คบกับพี่บอยมา
ครับ
ในสัมภาษณ์เนาะตั้งแต่คบกับพี่บอยมาก็คือว่าดูแลวงช่วยกันมาโดยตลอด
อืม
นี่แหละล่าสุดกับนางเอกใหม่น้องยาหยีเข้ามาบอสบอยก็บอกว่าผู้นี้สิให้ซ้อแอนเป็นผู้ปั้น
ครับ โอ
ปั้น้นางเอกแล้วซ้อก็แบบว่าสอนลูกน้องสอนก็บอกน้องยาหยีว่า
อื อ ๆ ๆ ๆๆ
มีหยังให้เว้ากับพี่ได้ตลอดเว้ากับเอื้อยได้ตลอดคือว่าบ่แม่นแต่เรื่องงาน
อืม แม่นครับ
เรื่องชีวิตส่วนตัวบางทีเนาะบางเรื่องมันก็ต้องมีคนปรึกษาแหน่พี่น้องเพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์หลายๆอย่างมาก่อนมีหยังก็สามารถสิเว้ากับเอื้อยได้จั่งซี้นะ
ครับผม ครับผม
ไปเห็นซ้อแอนเว้าแล้วรู้สึกว่ายิ่งมีสภาวะเป็นผู้นำที่ดี
อืม
คือเราเห็นแล้ว
นางเอกนางเอกใหม่นี่ถ้าได้แอน อรดีปั้นนี่ดังแน่นอน
ดัง
ด้วยประสบการณ์ที่แอน อรดีเนี่ยเพิ่นสั่งสมมา
แม่น
อา สะสมมาตั้งแต่กี่ปีแล้วคิดว่าเพิ่นขึ้นมาจากวงแล้วจนมาฮอดมื้อนี้ที่เพิ่นแบบว่าประสบความสำเร็จมีวงเป็นของเจ้าของคืออรดีแบนด์
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้มาช่วยบริหารของ มาช่วย อั่น ใจเกินร้อยบริหารงานอีกก็คือประสบการณ์หลายคัก
ค่ะ
อา
แม่น
ถ้าน้องได้แอน อรดีเป็นโคชให้เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นผู้ปั้นให้นี่ รับรองว่าน้องยาหยีนี่ดังแน่นอนแล้วก็ปังแน่นอนครับพี่น้อง
ค่ะ ตอนนี้ก็ดังแล้วแล้วก็มีบ้านฮักเป็นของเจ้าของเป็นที่เรียบร้อย
แม่น อื ม ครับผม
แถมยังมี วาย บีนะคะ
อ๋อ
วาย บีก็คือน้องยาหยีกับน้องบอลใจเกินร้อยนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเอ่อคู่จิ้นอีกคู่หนึ่ง
คู่จิ้นบ่ ครับผม
เพราะว่าบ่แปลกดอกพี่น้องคณะนี้หน้าตาดีกันทุกคนื
อ
บ่แปลกที่เพิ่นสิฮักสิจิ้นกันดอก
ม อืม
มันเหมาะสมนะบ่าวโจ้เฮาเฮามองไปแล้วแบบรู้สึกว่าเออมันเหมาะสมกันดีแท้จั่งซี้นะก็
แม่น
ก็สิเปรียบเทียบได้เนาะแต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าแฟนคลับก็จิ้นก็เฮาก็จิ้นแบบบ่ได้เสียหายนะเนาะก็เชียร์ไป
ครับผม แม่นครับ
เนาะแล้วอีกอย่างค่ะอ่าความรักของสองคนนี้บ่ได้ลดลงตามกาลเวลามีแต่สิเพิ่มขึ้นเพราะว่าถึงว่าเฮ็ดงานอยู่ไกลกันพี่น้องเพิ่นก็แจกความหวานให้กันตลอดอย่างล่าสุดเห็นบ่ใส่ชุดเขียววิดีโอคอลกัน
อืม ครับ อืม แม่น เห็นอยู่ อ้าว คือใส่เสื้อคู่ อยู่ไกลกันก็ใส่เสื้อคู่กันได้
แต่บอสบอยเลาบอกว่าใส่สีอื่นบ่ได้แหมเพิ่นสิโยงการเมือง <laughs> สาวศรีก็ก็เข้าใจอยู่นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าช่วงเปลี่ยนเนาะ
อ
ช่วงเปลี่ยนขืองประเทศไทย
ม ครับผม
แต่ว่าเราก็เลยบอกว่าใส่สีเขียวไปก่อนเห็นผู้สาวกินน้ำหวานก็อยากกินน้ำหวานบอกอาร์ตอาร์ตไปซื้อน้ำหวานให้อ้ายแหน่
ครับ ครับ
<laughs> ก็เนาะเขาความคิดฮอดกันเนาะก็ถามกันอยู่ตลอดคิดฮอดอ้ายบ่สนิทความหวานฉันไปเบิ่งแล้วฉันฟินแหมเธอ
อืมอีหลีครับ
ฟินกับสองคนนี้นะคะที่สร้างความสุขให้กับ เอฟ ซี มาโดยตลอดนะคะ
แม่น
แล้วก็อีกหลายอย่างมากมายที่ทำเพื่อลูกน้องเนาะก็ถือว่าสภาวะความเป็นผู้นำของทั้งสองคนนะคะก็แสดงออกมาได้ได้ดีนะคะแล้วก็
ครับ
ทำออกมาได้ดีด้วย
แม่นครับอา
นะคะลูกน้องถึงรักไม่แปลกหรอกไปไหนก็ซ้อบอสไปไหนก็ซ้อบอสอย่างนั้นแหละ
อืม และอีกอย่างหนึ่งทั้งสองคนเพิ่น เพิ่นบ่ถือตัว
เออ
อา เพิ่นประมาณว่าเป็นกันเองกับลูกน้อง
อืม
ลูก แบบเนี้ยลูกน้องมีปัญหาอิหยัง เวลามีอะไรลูกน้องก็จะกล้าเข้ามาคุยได้เออ
แม่นเข้าถึงได้
แม่น เพราะเขาว่าเข้าถึงง่าย
แล้วอีกอย่างหนึ่ง มื้อที่สาวศรีไปสัมภาษณ์ก่อนแต่งงานมื้ออยู่ทาลีนะคะพี่น้อง
ครับ อา
เพิ่นก็ได้บอกว่าต่อให้ไม่ได้รับเชิญใจเกินร้อย
ครับ
แต่ถ้าว่างเพิ่นก็มาคือเก่า
อืม
มาดูแลงานมาคุมงานมา
ครับ
มา มาเบิ่งงานซอยบอสบอย
ครับผม
คือเป็นหน้าที่อยู่แล้ว ถึงไม่ได้จ้างมาก็เป็นหน้าที่
อืม
ถ้า ถ้าว่างคือแสดงก็จะขึ้นโดยที่เจ้าภาพไม่ต้องจ้าง
ครับ อืม
อันนี้แหละคือความคิดของซ้อแอนอรดี
ก็ส่ำเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วแหม อา
ค่ะ นั่นแหละ เราก็เลยมองว่า เออ ผู้หญิงคนนี้เป็นบุคคลที่แบบสมแล้วกับที่ได้ตำแหน่งซ้อของใจเกินร้อยเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ลูกน้องก็ฮัก แล้วเราก็ฮักลูกน้อง แล้วก็ทำแบบว่าเหมือนกับอยู่ในวงตัวเองอะ เพราะว่าวงสามีก็คือวงเจ้าของ
แม่นครับ
อือ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาเว้าถึงกรณีของหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นได้
นี่แหละ
เอ่อ ประกาศเลื่อนเลื่อนไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมแล้วก็มาพูดถึงแอนอรดีด้วยกับบอยศิริชัย
เลื่อน ลูกปิดค่ะ ค่ะ
เป็นสองคนเป็นสองผู้บริหารที่น่ารัก แล้วก็เป็นเอกกับลูกน้องคัก อื้อ แต่ก็
ค่ะ
ผ่านเรื่องราวผ่านปัญหาผ่านดราม่ามาหลายๆ ล่าสุดก็มาเจออวตารอีกหยังอีก
เออ
อ่า ก็ขอฝากซะเนาะ ฝากให้บอยศิริชัยกับแอนอรดีเนี่ยคือเขาเอิ้นว่าสู้ๆแล้วก็จับมือกันอืมสู้ไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ จับมือกัน ให้มัน
พาลูกน้องนี่ก้าวผ่านปัญหาผ่านดราม่าไป
ใช่
เชื่อว่าฤดูกาลหน้าหลังจากที่บอยศิริชัยกับแอนอรดีเพิ่น เขาเอิ้นว่าหยัง ซอยกันบริหารวงนี่
ค่ะ
จะทำวงออกมาได้ดีมากๆแน่ๆอืม
ค่ะ
หลังจากที่ปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกปีหนึ่งนะ ใจเกินร้อยก็คือถือว่าสมบูรณ์แบบครับผม
ค่ะ
ทั้งหลังจากหลังจากที่เราได้ไปเบิ่งมาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเชื่อว่าปีหน้าจะต้องอลังการกว่านี้ ปีหน้าจะต้องลงตัวสมบูรณ์แบบมากกว่านี้แน่นอนครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็ได้เปรยๆมาแล้วค่ะว่าปีหน้าสุดยอดกว่านี้แน่นอน
ครับ อ่า
คือว่าส่วนไหนที่ขาดตกบกพร่อง
แม่น
พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็เสริมแน่นอนค่ะพี่น้องเฮาก็รอติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะออกมาได้เลิศแค่ไหน
ครับผม
แต่สาวศรีก็เชื่อมั่นในในคำว่าใจเกินร้อย
แม่นครับ อ่า
บอสบอยศิริชัยและก็ซ้อแอนอรดีเชื่อมั่นในสองคนนี้นะคะว่าสิเฮ็ดออกมาได้ดีแน่นอนค่ะ
ครับผม แล้วก็ซุ้มมัก อ่า ที่รอติเพิ่นนะครับผม อันนี้มันปลายฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
จั่งใดก็คืออยากให้พี่น้องนะครับผมอดใจรอฤดูกาลหน้า รับรองว่าปังแน่นอน
เออ
อย่าฟ้าวติ
นี่
อย่าฟ้าวว่า มันคือปลายฤดูกาล สิให้มาปรับเปลี่ยนตอนนี้มัน มัน มันเป็นไปบ่ได้ครับผม มันเหลืออีกแค่สามสิบคิวงานเอง มันก็จะหมดฤดูกาลแล้วแหม
เธอเห็นบ่อันหนึ่งที่ว่าตีขนนกขาด
เออ
<laughs> ปีกนกขาดนะเออเออ
พี่น้องมันจนเพิ่นเล่นมาเกือบปีแล้ว มันก็อาจสิมีขาดมีหลุดร่วงบ้าง
เออมันก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
มันก็ผ่านมาหลายงานแล้ว ก็คือว่ายังไงก็ตามนะคะ
แม่น
ก็ติดตามว่าใจเกินร้อยนะคะสิมีหยังเซอร์ไพรส์เฮาอีก
ครับ มีแน่นอน ฤดูกาลหน้ามีแน่นอน
<laughs> ค่ะ
ต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน เชื่อว่าต้องปรับรูปแบบ ตั้งแต่เวที โชว์ มันต้องมีหมอลำเขาปรับทุกๆปีอยู่แล้ว
เอานี่ เอานี่บาวโจ เปิดฤดูกาลหน้าอยากไปบ่เนาะ
อ่า อืม ไป
ใจเกินร้อยอยากไปเนาะพี่เนาะ
เว้าได้เลยว่าปีเนี่ยฤดูกาลเนี่ยเฮาเบิ่งใจเกินร้อยหลายสุดแล้วในบรรดาหมอลำนะ
ใช่ใช่แมนแมน
ในบรรดาหมอลำทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ยไปเบิ่งใจเกินร้อยบ่เกินบ่ต่ำกว่าห้าหกครั้งเอาภายในฤดูกาลนี้เอา
แมนแมนแมน
ไปดูเยอะสุดแล้วเออ
ไปไปดูเยอะสุดกับวงอื่นๆเนาะ
แมนด้วยความที่มาบอยศิริชัยกับแอนอรดีเอ่อบอยศิริชัยใจเกินร้อยเนี่ยเพิ่นมีแฟนคลับทั้งเมืองเลยหลาย
เออเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของหมอลำใจเกินร้อยที่มีบ้านฮักนะจากจังหวัดเลยก่อนนะคะแล้วเพิ่นก็มาดูแหมมามาบ่อย
อืม แมน ครับผม มาบ่อยมากมาเกือบทุกเดือนเลยมั้ง
เออมาทุกเดือน
เนาะอืมแต่ก็มีบางงานที่ไม่ได้ไปบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ไป
บ่ว่าสิ เออก็มีบางงานแต่ส่วนมากก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับผมอ่ะ
ค่ะสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยและก็ซ้อแอนอรดีค่ะ
ครับบอย แล้วก็คณะหมอลำใจเกินร้อยทุกคนนะครับผมขอให้สู้ๆเด้อครับรอชมฤดูกาลหน้าขอให้เฮ็ดออกมาให้เต็มที่และก็ขอให้ปังๆมีงานจ้างหลายๆครับปีไปพูดสองปีสามปีครับเฮาสองคนกับสิคอยเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ค่ะ แม่ ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้ามีข่าวหยังเพิ่มเติมก็สิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกละกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องครับอย่าฝากสวัสดีอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจอ่าช่องสาวสีเมืองีเลยบ่าวโจดีไซน์นั่นด้วยครับพี่น้องครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับพวกเราต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ส ค่ะโจ เออ ค่ะ สวัสดีค่ะ